บอกเข้ามาทางเป็นหมูสายตาบอกไอ้ว่าบอกเข้ามาทางเป็นหมูเพราะสูตะคิวสลาดน้ำไอ้ข้าวเขานั่งกับเจ้าเอามวนมิสูยศลุกตรงมาทางนอกเขาจะฟังแนวใดน้องพี่ลักษณะจะสิแม่นเป็นเพื่อนเด้อแฟนคนแม่นคือแฟนอยากเป็นทางการถ้าเธอสาบานมาน้องผู้เดียวแข็งแข็งว่าเขาเข้ามาคณะน้องเรื่องของแฟนไอ้เลือกเขามาแทนก็ตั้งแฟนมาเป็นเพื่อนสาว ให้เขาเข้ามาแนวนี้เด้อให้เขาเข้ามาแนวนี้บอกว่าในตีขึ้นดาบมีแฟนใหม่เนาะตั้งใจรีบไปอยู่แล้วไม่ว่าให้แค่ว่ามาบ่ต้องมีลาว่าก็เป็นเพื่อนสันกันแจ้งบอกน้องก็ได้ เรื่องของ หัวใจ อยากตัวน้อง ขอบคุณค่ะ
คุณครับพี่ตำรวจ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มีหนุ่มเพชรเวลา
หอดเพื่อนยามฝนตกน้ำน้องนี่สะเกินสนใจจริงเอาอาจจะน้อง ได้ข่าวผู้บ่าวตัวน้องรอ สาว น้องเสียงชวดบังไปแสนน้องนี่เกินความแพงแสนแผ่นเสียงกลางสีฟ้าเสียว่าได้จากที่ใจคำว่าจะสักนาสัญญาขอสัญญาให้เอาเธอ ขอบคุณอะไรน้ำใจได้เลย เสียงกัน ระเบิดดังที่มันบางคนแต่นั้นเสียงดังตังมันลุกบางคนที่สนั่นผู้ทำงานไปแยกอยู่ห่างจะได้กันใจคือจะกายได้ถูกใจใจเสียงข้างในนั่นข้างในคือใจ แค่ของหลอกมันเขาบอกถึงเขาก็ได้แค่บอกให้นางห่วงหา เป็นตั้งใจแสนต้องหาสามสองฟ้า ถ้าผูกใจใส่บังไฟลอยไป ลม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 ป่าดันมาทุกโลกตลอดไปไปสองใจให้ได้ ตั้งใจเที่ยวเราเที่ยวจงจงอารมณ์ บ่สมคำตา โอ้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  สาวโอยโอยโอย เย็นพี่น้องสั่งกับคนเดิน ใจเสนอให้มี ลมเดือนวันเดพี่นา น้ำบางกลางคนแหง บอยแฟนของน้องผู้เราใจเงาหาน้องมันหวยใจเงาหาน้องมันหวยไปไหนละลูกไปไปไหนหรอกใจยังเงาไอ้ที่ของน้องของน้องรักของน้องน้องจะลงเสียงสงเสียงอยากลงเสียงหัวใจน้องผูกใจน้องบังใจสุดไอ้ไปอยู่ตั้งใจของไอ้ตามหัวใจชายมันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้
ขอบคุณเช่นกันนะครับที่ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำลังใจในใจที่บ้านการแสดงสาวน้อยเพชรแพงตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายขอบคุณและคุณประธานคุณประธานของน้ำเด้อนะครับที่ที่มาสาวน้อยเพชรแพงของเราเป็นสาวน้อยแต่ละงานในวันนี้ที่ทางใจดีรักษาความปลอดภัยน้ำนะครับพี่น้องครับที่รักษาความปลอดภัยเป็นอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียวตอนนี้ผมยกใจน้ำไปครับพี่น้องที่บ้านหนองกลอย อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับโอกาสหน้าฟ้าไม่พอกันนะพี่น้อง ขอบคุณครับ
จากหน้าที่ตนจนถึงหน้าที่สุดท้าย ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอีกครั้งหนึ่งขอบคุณแฟนๆขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแฟนๆทุกท่านที่มอบเป็นกำลังใจกับพวกเราศิลปิน ขอพี่น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับจะเริ่มรู้เรื่องหน้าที่การงาน คิดเงินขอให้เป็นเงินครับคิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลออกทองไหลมา ร่ำรวยร่ำรวยกันสุขุสุขคน เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีขอบคุณทุกความหักความแพง วันแรกหนึ่งที่ท่านเดินทางเปิดทำการแสดงอยู่ที่วัดหนองกอยครับผม ครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันทุกๆคนเด้อ ทุกศิลปินบนเวทีครับคืนนี้ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรี ลากันคืนนี้ลาดีบ่แม่นลาจากขอพี่น้องทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพทีมงานทุกศิลปินขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
แต่ว่าพระเอกเขายังไม่ได้ไปใส่พี่น้อง
บ่เคยอยู่หอนมาล่ำเรื่องตีหาจักเที่ยครั้งแรก
เจอเจอ เจอที่ดอนก้อยป่ะ เจอที่วัดก้อยป่ะ เจอขอนแก่นป่ะ เจอที่กันเจอกันที่ขอนแก่น ที่ไปดอกขอนแก่นน่ะ ไปศรีธัญญา
<laughs> หมอลำเลิกแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ หมอลำเลิกแล้วแต่ FC ยังไม่อยากเลิก
ลูกเราบ่เด็กน้อยคนนั้นเป็นลูกคนนั้นบ่
จ้ะ
ว่าแล้วมันหนังคือกันว่ะ
น้องแก่นคูนลูกลูกพ่อวรชัย จะหักได้ขนาด พ่อเก่งเด้อยู่จนสอดแจ้ง <laughs> เก่งขนาด อ่าน้องนำน้องนำโชค ลูกพ่อต้น เก่งเก่งเก่ง เก่งคัก
อันนั้นอันนั้นลูกคนนั้นแม่นบ่
จ้ะ
บักเด็กน้อยผู้ชาย
เอ่อเสือ
บักน้อยๆนี่ลูกไผ
อันนี้น้องนำโชคลูกพ่อพ่อต้นบ่าวต้น
อันนี้มีเท่านี้นะเพราะว่าหมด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 ซื้อเบียร์ซื้อเบียร์หมดเยอะแล้ว
แสดงเอาแล้วลูกหลานเอ้ยได้หลายแล้ว
เท่าไหร่นะ
เก้าปียังโดดยาง
เก้าปีว่ะ ไอ้ยังกินเบียร์อยู่เลยเก้าปีนะมาไอ้ก่อนเนี่ยมามากกว่าพวกไอ้เนี่ยเฮ้ยกวาดกวาดบ่บ่ตัว
ลูกเพื่อนสูง
เอ้ย
เก่งแน่ลูก
บอกเลขเลยนะโชคเพชรบานแพง
เก่ง
น้ำโชคเพชรบานแพงจับมือเลยน้องชาย
แข่งน้ำผู้ใหญ่เนาะ
ไปพี่เก่งยังไงพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้การนาข้าวอุดรอีกสามร้อยแพ้ไอ้คือจำน้ำโชคไปไอ้ไปไล่ก็มี
มือนี่ซื้อเบียร์ไปแล้วเด้อน้ำโชคเจอกัน
เฮ้ย
มันจะพระเอกหน่อยนะ โอ้ย
<laughs>
เออ
เก่ง
พระเอกหน่อยด้วยนี่มือน่ะ
เก่งเก่งเก่ง
ป้าป้าป้าห้องก็ได้ เก็บหันซอยเขามันเฮียหรอกไปกันเด้อโชคดีสุขสุขกันไปเลยจ้ะ
ไปคนแก่ไหมเนี่ย จะรถไปบ่
อะไรนะ
โอ้ยล่ะน้องเพลงเป็นอย่างน้อ
ให้ใครไป ไปไปบ่ ฮะ ไปไปขอนแก่น ไปไปไกลของก่อน
นี่ค่ะ เลิกแล้วค่ะ เลิกแล้ว แค่นี้ก็เด้อค่ะ พี่น้องทั้งหลาย พี่น้อง FC <laughs> บายบายค่ะ เลิกแล้วเลิกแล้ว แต่ทุกคนยังไม่อยากเลิก กลับแล้วพี่น้อง อ่า ค่ะ อยู่จนเลิกแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยอยู่จนเลิก แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ